ข่าวด่วนครับทุกคน คุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ขอยุติบทบาทในการเป็นผู้บริหารวงแสงทองฟินแลนด์นะครับ เรียกได้ว่าวันนี้ก็เป็นข่าวใหญ่อีกหนึ่งข่าวครับทุกคนเนาะซึ่งต้องบอกว่าทางคุณแพรวพราวแสงทองเนี่ยก็ออกมาไลฟ์สดครับทุกคนแล้วก็ชี้แจงกับประเด็นทุกประเด็นนะครับ บอกว่าตัวเองก็ไม่ใช่คนดี 100%นั่นเองครับทุกคนแล้วก็ยอมรับเนาะกับสิ่งที่ผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งตนเนี่ยเองเนี่ยก็บอกว่า คนเราเกิดมาก็ต้องมีความผิดพลาดนั่นเองครับทุกคน ซึ่งต้องบอกแบบนี้นะทางฝั่งของคุณแพรวพราวเนี่ยก็ได้พูดในมุมของตัวเอง และล่าสุดที่น่าตกใจไปมากกว่านั้นนะครับ คุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับทุกคนก็ได้ออกมาโอ้โหไลฟ์สดต่อเนื่องกันเลยครับ แล้วก็ชี้แจงประเด็นทุกประเด็นครับว่าตัวเองเนี่ยเจอเหตุการณ์แล้วก็เจออะไรมาหลายอย่างมากๆครับทุกคนเนาะแล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้พวกเราได้ฟังกันด้วยในไลฟ์สดนะครับว่าเจอเหตุการณ์ที่แบบไม่คาดคิดหลายอย่างนะครับ แล้วก็จับผิดมาได้หลายเดือนแล้วด้วย พร้อมมีคลิปเสียงด้วยครับทุกคน คลิปเสียงที่ทางคุณแพรวพราวกับทางด้านมือ mix เนาะพูดได้แล้วเนาะทุกคน เพราะว่าคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยก็ได้พูดให้พวกเราได้น่าจะกระจ่างแล้วแหละว่า จะเอามาออกไหมมือ mix คนนี้นะครับ มือ mix เนี่ยมีหลายคนนะในประเทศไทยเนี่ยทำไมต้องเอาคนนี้ไว้อะไรแบบนี้ซึ่งคุณแพรวพราวก็ไม่ได้ให้คำตอบกลับมาว่าจะเอาออกไหมก็คือเงียบไปเป็นเดือนเลยนะครับ และคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็บอกว่าอ่ะไม่เป็นไรถ้าไม่เอาออกก็คือเอาไว้นะครับ ผมรับได้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นครับ ประมวลผลมาก็คือโอ้โห มีหลากหลายเหตุการณ์ครับที่คุณบิ๊กได้เล่าให้พวกเราได้รับฟังกันนะครับเนาะซึ่งต่างคนก็ต่างมีมุมเป็นของตัวเอง อย่างคุณแพรวพราวแสงทองเองเนี่ยก็ เล่าในมุมของตัวเองนะครับว่าเวลาที่ฉันเหนื่อยจากการทำงานเวลาที่ฉันหยุดคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยก็ออกไปเที่ยวบาร์โฮสออกไปเที่ยวบาร์เกย์อะไรแบบนี้นะครับทุกคนก็คือแบบโอ้โหแต่ละคนก็คือมีต่างมุมกันต่างมุมมองกันนั่นเองนะครับจนล่าสุดเนี่ยคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะถึงขั้นแบบว่าโอ้โหปล่อยโฮกลางไลฟ์กันเลยทีเดียวครับน้ำตาไหลกันเลยทีเดียวเนาะกับประเด็นที่มันเกิดขึ้นนะครับวันนี้ก็คือแบบอันไหนที่มันอัดอั้นคุณบิ๊กก็ค่อนข้างที่จะปล่อยออกมาหมดนั่นเองครับทุกคนนะแล้วก็วันนี้ก็เลยพูดถึงในเรื่องของการบริหารจัดการวงนะครับ ว่าตัวเองเนี่ยยัง ขอสานต่อนะครับกับค่ายโตเกียวมิวสิกนะน้องเพลงพิมรดาครับแล้วก็น้องซีแกรมนะครับแล้วก็หลายๆคนครูชินจังครับทุกคนที่อยู่ในค่ายเพลงของตัวเองนั่นเองครับทุกคนซึ่ง ส่วนวงแสงทองฟินแลนด์ครับทุกคนซึ่งเป็นวงหมอลำซิ่งเนาะอันนั้นก็ปล่อยให้ทางคุณแพรวพราวเนี่ยได้บริหารไปนั่นเอง ซึ่งคุณบิ๊กก็บอกว่าขอถอนตัวออกมานะ คือทางเขาเนี่ยก็น่าจะบริหารได้ดีกว่าตัวเองนั่นเองครับทุกคน ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยบรรยากาศการไลฟ์สดของทั้งคู่นะครับคนดูเยอะมากๆเลยนะครับช่วงที่คุณแพรวพราวแสงทองได้มีการไลฟ์นะครับโอ้โหคนดูเนี่ยหลัก 200,000 กันเลยทีเดียวคุณบิ๊กคือเฉียด 300,000 เลย นะครับทุกคนก็น่าจะอุ้มอิ่มมองว่า นะครับอุ้มอิ่มมองว่าน่าจะยากแล้วนะทุกคนเนาะถ้าเกิดว่าออกมาแฉกันแบบนี้นะครับเนาะ ค่อนข้างที่จะยากนะแล้วก็ส่วนคุณนิรุยเองนะครับคุณนิลุยเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์นะครับพี่นิลุยเนาะเมื่อสักครู่เลยนะครับก็ประมาณว่าอารักทั้งคู่เนาะแล้วก็อยากให้ทั้งคู่เนี่ยกลับมา คืนดีกันเนาะฮักทั้งสองคนไม่อยากเสียใครไปนะครับทุกๆคนตั้งสติดีๆฉันคนเป็นกลางก็ลำบากใจที่สุดวันคุยกันคือคุยกันดีๆอยู่ต่างคนต่างเข้าใจขอโทษกันแล้วมาเมื่อนี้คือเป็นแบบนี้นะครับพวกยุยงส่งเสริมสับสอนี่ก็หลายไม่รู้จักการเยียวยาใจให้กันและกันนะครับเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนโพสต์นี้ทุกคนเป็นกำลังใจให้เผินสาเดอร์นะครับพวกมีปมในใจเม้นบดีก็พากันแบบพอก่อน พี่นิรุยก็พูดประมาณนี้นะครับฉันเชื่อว่าพวกเธอจะผ่านมันไปได้สู้ๆนะครับนะซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหวันนี้คือเป็นมหากาพย์ของคู่สามีภรรยาเลยที่แบบเหมือนกับแฉกันไปแฉกันมาเลยก็ว่าได้ครับทุกคนสำหรับวันนี้เนาะก็ คือ ถามว่ามีโอกาสไหมที่สองคนเขาจะกลับมาคืนดีกันอุ้มอิ่มมองว่า ก็มีโอกาสนะครับทุกคนเพราะว่าถ้ามีลูกเป็นยาใจเนาะถ้ามีลูกเป็นยาใจแล้วก็โอ้โหลูกกำลังน่ารักด้วยนะครับทุกคนหลายคนก็บอกว่าสงสารลูกนะครับตอนนี้คุณบิ๊กก็กำลังมีการไลฟ์อยู่นะครับ
ก่อน คุณลองย้อนสิ่งที่ผ่านมาดูสิว่า เรื่องแค่นี้คุณยังโพสเลย เรื่องแค่นี้คุณก็ยังโพสเลย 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 แล้วคุณก็ไลฟ์ทั้งวันทั้งคืน นั่นน่ะมันหมายว่า เราก็เป็นมาอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงเรื่ององค์กรไม่ต้องไปรักษาพนันพระพุทธ เพราะว่าองค์นี้แค่นี้ก็ไล่สดแค่นี้กับประเด็น แค่นี้กับชี้แจง แค่นั้นกับอันนั้นลูกท่านนี้ออกผู้นี้เขา มันไม่ได้เป็นแบบว่า มันไม่ได้เรียบร้อยมาแต่แรกอยู่แล้ว ไม่เอาตายก็ไล่สด
นะครับซึ่งต้องบอกว่าคุณบิ๊กก็บอกว่าไม่ต้องพูดถึงในเรื่องของการรักองค์กรขนาดนั้นเอาครอบครัวเป็นหลักก่อนไหมนะเพราะว่าวงนี้ไม่ต้องรักษาภาพลักษณ์ขนาดนั้นเพราะว่าคือมีดราม่ามีชี้แจงประเด็นอะไรกันมากมายอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ตอนนี้คือคุณบิ๊กค่อนข้างที่จะได้กำลังใจจากแฟนคลับค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็แต่คุณแพรวพราวก็มีกระแสเหมือนกับโดนตีกลับเหมือนกันนะครับทุกคนก็เอาเป็นว่าเนาะทุกคนให้กำลังใจทั้งคู่ก็แล้วกันนะครับและทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับก็ประกาศนะครับยุติ นะครับประกาศยุติบทบาท นะครับการเป็นผู้บริหารวงแสงทองฟินแลนด์เนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ก็ นะครับเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่เนาะ นะครับเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่แล้วก็เป็นกำลังใจให้คุณบิ๊กโดยเฉพาะคุณบิ๊กเลยพอเราได้ฟังแล้วเราก็รู้สึกว่านะ จากที่เหตุการณ์ที่เขาได้เล่าให้พวกเราฟังอะไรแบบนี้ครับทุกคนนะมันก็เป็นประเด็นที่ค่อนข้างแบบ นะเกี่ยวกับจิตใจของคนนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วคือถ้ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะอุ้มอิ่มมองว่ายากนะ นะครับยากนะที่ จะทนได้ทุกคนเนาะมันเป็นเรื่องแบบชู้สาวเป็นเรื่องอะไรอย่างเงี้ย นะครับคุณบิ๊กเขาก็แบบเก็บข้อมูลมาค่อนข้างที่จะหลายเดือนเหมือนกันเนาะจากที่พวกเราได้ทราบนะครับทุกคนเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นคุณแพรวๆก็บอกว่าตัวเองไม่ได้แบบ ขนาดนั้นอะไรแบบเนี้ยไม่ได้ไป เซิงไม่ได้ไปซี่กับใครอันนี้คุณแพรวๆได้เป็นคนพูดเองนะครับทุกคนเนาะก็อันนี้คือทุกคนคือแบบตีประเด็นเป็นเรื่องชู้สาวไปแล้วนะครับจากเหตุการณ์ที่คุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยได้มีการโพสต์ข้อความดังกล่าวนะครับ นะก็สรุปได้สั้นๆทุกคนก็ไปดูไลฟ์สดแบบเต็มๆได้นะครับ ไปดูไลฟ์สดแบบเต็มๆได้เลยนะซึ่งอุ้มอิมก็ได้มีการแชร์ไว้หน้า Facebook ส่วนตัวอุ้มอิมอยู่นะครับกับประเด็นทุกประเด็นที่มันเกิดขึ้นนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ก็แล้วกันนะครับ สำหรับข่าวนี้นะครับฝากทุกคนเหมือนเดิมครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับสรุปแล้วเนาะคุณบิ๊กก็คือถอนตัวแล้วนะครับจากการเป็นผู้บริหารแสงทองฟินแลนด์นะครับแล้วก็ยุติบทบาททันทีนะครับหลังจากไลฟ์สด นะแล้วก็ทางด้านคุณแพรวพราวแสงทองก็คงจะเดินหน้าบริหารต่อไป นะครับแล้วก็ทางคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เองก็บอกว่า ตนเนี่ยก็ยังบริหารของโตเกียวมิวสิกอยู่นั่นเองนะครับทุกคนซึ่ง ทั้งที่ทางเนาะที่ตัวเองได้ซื้อไว้ก็จะมอบเป็นมรดกให้กับลูกๆต่อไปนั่นเองครับทุกคนนะก็ส่งกำลังใจให้คุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เชื่อว่าทุกคนก็ติดตามข่าวนี้อยู่นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะฝาก Subscribe ให้กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะไปแล้วนะครับ